สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็จะได้ถือโอกาสนะครับ พบกับอิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้นำเสนอมุมมองทั้ง เอฟ เอ แล้วก็ ที เอ นะครับ Fundamental Analysis นะครับ การวิเคราะห์เชิงปัจจัยพื้นฐานและก็ Technical Analysis นะครับ ไปพร้อมๆกัน เพื่อเราจะได้มีคตินะครับ แนวทางในการที่จะลองพิจารณาว่าเราสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็อิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่โด่งดังมากที่สุดตัวหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ราคานี่ตั้งแต่ ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ พาสิบ ปัจจุบันก็แตกพาลงมา หนึ่ง บาทนะครับ หลังจากที่ราคาขึ้นไปมากนะครับ ก็มีการแตกพาเพื่อให้รายย่อยมีโอกาสได้ซื้อนะครับ แตกพาถ้าพา หนึ่ง บาทนะครับ ต้นทุน ไอ พี โอ ก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ปัจจุบันราคานะครับ บนกระดานเทรดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ต่ำกว่าราคาพา ถ้าคนที่ซื้อ ไอ พี โอ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ หรือหนึ่งร้อยห้า หรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราคาพา สิบ บาทเนี่ย ถ้าพา หนึ่ง บาทก็ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นี่ก็ ก็คือขาดทุนเยอะมากนะครับ อืม เกือบจะหมดละนะครับ คราวนี้มูลค่าจากเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านเนี่ยครับ ปัจจุบัน Market Cap อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็เข้ามาตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ด นะครับ ปัจจุบัน หกสิบเจ็ด ก็ สามสิบ ปีนะครับ สามสิบ ปี แล้วเราจะดูทางเทคนิคอลก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ด้วยปัจจัยพื้นฐานดูงบการเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมให้เพื่อนๆดูในภาพใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือเป็นภาพใน time frame month นะครับ time frame month นี่ก็เดือนเนี่ยนะครับ เห็นถอดไส้อยู่สอง สองไส้เนี่ย ถ้ากราฟแบบนี้ก็คือกราฟแบบนี้ราคามีโอกาสที่จะลงมาปิดนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าแรงส่งที่จะทำให้ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงนะครับ เพราะว่ารีเจ็คขึ้นมาก็โดนตบลงมาอีกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปก็โดนตบลงมาอีกนะครับ ก็ ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อไปนะครับยังไม่มีแนวทางว่า จะขึ้นได้นะครับณตอนนี้นะครับอันนี้คือทางเทคนิคนะครับ อันนี้พอเราดูภาพใหญ่ว่าโอเคถ้าแนวโน้มระดับมันเนี่ยหรือแนวโน้มระดับใหญ่ของอิตาเลียนเนี่ยเป็นขาลงชัดเจนเนี่ย นะครับปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะ คราวนี้เราก็ไปดู week บ้างนะครับหลังจากดูเดือนแล้ว week มันมีรายละเอียดอะไรบ้างเห็นไหมครับ มันก็ยังมีโอกาสที่ยังจะลงไปปิดไส้ได้อยู่นะครับ ก็ มันเป็นรายละเอียดที่ทำให้เราเห็นชัดเจนว่านะครับ ยังมีโอกาสที่จะลงไปในระดับที่ต่ำมากๆนะครับ ต่ำมากๆอันนี้ใน time frame day นะครับ time frame time frame day นะครับ เกิดเป็น เขาเรียกว่าเกิดแกลบของราคานะครับตรงนี้นะครับ ช่องว่างแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงได้อีกก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในเชิงกราฟเทคนิคนะครับ ถ้าฐานจริงๆก็อาจจะ ลงมาที่นี่ได้เลยนะครับ ดังนั้นณปัจจุบันหกสิบเอ็ดสตางค์นะครับก็ยังมีโอกาสปรับตัวลงไปที่แนวรับซ้ายมือนี่อยู่นะครับอันนี้เรื่องของ Technical Analysis นะครับ ตัวนี้ก็ เอาไม่อยู่นะครับก็จะต้องเป็นเป็นทางข้างล่างนี้เลยถ้าข้างล่างนี้ก็ ลงอีกนะครับลงอีก ลงอีกไม่ต่ำกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถ้าตรงนี้นะครับอันนี้คือพูดถึง time frame day นะครับ time frame day อันนี้ถ้าเรา จะย่อนะครับย่อลงไปนะครับ โอ้นะครับอันนี้ก็คือณตอนนี้นะครับ ถ้าเรามองจากกราฟตรงนี้ มีโอกาสที่จะลงนะครับขั้นต่ำก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือลงมาโซนนี้นะครับ ฉะนั้นก็จะอยู่โซนโซนนี้นะครับยังปรับตัวลงอีกนะครับในช่วง เดือนนี้นะครับมันยังมีโอกาสปรับตัวลงไปอีกประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะไปดู ปัจจัยพื้นฐานบ้างนะครับ เรื่องของ Fact Sheet เนี่ยนะครับ ทำไมกราฟราคา บ่งบอกไปในทิศทางนั้นเราไปดูปัจจัยพื้นฐานก็ดูเรื่องของงบการเงินนะครับอย่างเช่นงบดุลเนี่ยแข็งแรงหรืออ่อนแอนะครับ ยอดแย่หรือยอดเยี่ยมนะครับเราดู ซี อาร์ นะครับ Current Ratio แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนนะครับ ซี อาร์ นะครับ Current Ratio เนี่ยปกติแล้วถ้าสองเท่าขึ้นไปถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือในรอบปีก็ อาจจะเอาตัวไม่รอดนะครับถ้า ศูนย์จุด แปดหก อย่างเงี้ยนะก็คือ มันมันเอาตัวไม่รอดในแต่ละปีติดลบติดลบทุกปีเลยอย่างเงี้ยนะครับโอกาสถ้าต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ ดี อี นะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนนะครับหรือเจ้าของนะครับ เก้าเท่าอย่างเงี้ยนะครับ ดี อี มากกว่าสองเท่านะครับมากกว่าหนึ่งเท่านะครับอย่างปีล่าสุดเนี่ยสิบเอ็ดเท่า โอ้ถ้าหนี้ท่วมในส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างนี้นะครับเราเอาส่วนของผู้ถือหุ้นไปใช้เนี่ยยังเป็นหนี้อีกยังเป็นหนี้อีกสิบเท่าอย่างเงี้ย แล้วดอกเบี้ยล่ะนะครับที่มีภาระดอกเบี้ยต้องจ่ายขนาดไหนนะครับถ้าพูดกันกันตามภาษาตรงก็คือตรงๆก็คือ เทียบเท่ากับล้มละลายได้เลยนะครับถ้าหนี้ระดับนี้นะครับถ้ายุบบริษัทแล้วขายซากของวัสดุอุปกรณ์ไม่รู้ว่าจะใช้หนี้ได้ได้หมดหรือเปล่านะครับคราวนี้พอเราดูจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยที่เราวิเคราะห์ทั้ง เทคนิคแล้วเราดูในส่วนของ อัตราส่วนทางการเงินอย่างเช่นงบดุลอย่างเงี้ยนะครับเราดูแล้วนะครับมันมันไม่มีกำไรเลยนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างถ้าตัวเลขห้าปีเนี่ยนะครับห้าปีเนี่ยเพื่อนๆดูสี่บรรทัดนี้ก็ได้นะครับสี่บรรทัดเนี่ยไม่มีการเพิ่มทุนก็จริงก็คือ นะครับหนี้สินมันเยอะนะครับหนี้สินแสนกว่าล้านนะครับเห็นไหมครับสิบเอ็ดเท่าเนี่ยเฉพาะเศษ เก้าพัน กว่าล้านนี่ก็มากกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นละส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ลงมาแปดจากแปดลงมาหก เจ็ดนะครับแล้วก็ลงมาห้า นะครับ หก เจ็ดพันล้านนะครับลงมา ห้าพัน ล้านเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านี่มันมหาศาลมากนะครับอันนี้ก็ นะครับพองบดุลอ่อนแออย่างนี้ก็คือผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับระยะสุดท้าย รายได้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับจาก ห้าหมื่น หกหมื่น ล้านนะครับ มัน มีในส่วนของการลดลงของรายได้ไหมอย่างนี้นะครับอย่างพวกเราดูนะครับรายได้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น หกหมื่น ล้านก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของต้นทุนและค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับทำให้ กำไรสุทธิเนี่ยไม่มีนะครับติดลบทุกปีแปลกไหม รายได้ ห้าหกหมื่น ล้านนะครับเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ แต่ว่ากำไรสุทธินี่ติดลบทุกปีเลยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เออรายได้เสถียรก็จริงแต่ว่ากำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นเนี่ยติดลบทุกปีอย่างนี้อันนี้ก็คือไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของกำไรนะครับงบดุลก็อ่อนแอนะครับรายได้คงที่แต่กำไรไม่มีนะครับการเติบโตไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้ก็เราไปดูในเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารว่า อาร์ โอ อี สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดลบทุกปีเลยนะครับอย่าไปพูดถึงบวกเลยนะครับอันนี้ติดลบทุกปีก็คือผู้บริหารเนี่ย ขาดความรู้ความสามารถในการที่จะสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้น แต่อาจจะสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับตัวเองและพวกพ้องก็ได้นะครับ อันนี้เรา มีสิ่งที่ไม่รู้อีกเยอะนะครับ เพราะเราเป็นบุคคลวงนอกนะครับ ไม่ใช่เป็น insider ถ้าเราพิจารณาจากตรงจุดนี้เราก็จะไปดูในส่วนของอัตราเงินปันผลด้วยนะครับ หลังจากที่ดู อาร์ โอ อี ติดลบแล้ว ไม่มีจ่ายปันผลเลยสักปีนะครับ ผู้บริหารไม่มีน้ำใจต่อผู้ถือหุ้นเลยนะครับ แล้วพองบดุลมันอ่อนแอนะครับ หรืองบการเงินไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับ ถึงราคาถูกนะครับ ผลไม้เน่าเสียเนี่ยนะครับ ถึงราคาถูกแสนถูกเราก็ไม่ซื้อกินนะครับ เพราะมันไร้ประโยชน์นะครับ นอกจากเราอาจจะเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรหมักอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่เอามากินเนี่ยคงคงไม่ไหวละนะครับ อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับผลไม้เน่าที่ไม่มีใครจะซื้อมากินมารับประทานนั่นเองนะครับ ถึงจะต่ำกว่าหนึ่งไม่ได้แปลว่าถูก เพราะว่างบการเงินไม่ดีเหมือนกับผลไม้เน่าเสียนะครับ แล้วคราวนี้ก็เรื่องของมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีนะครับ ประมาณหนึ่งบาทสามสตางค์นะครับ อันนี้ก็ตามตรงนี้ก็ราคาบนกระดานเทรดสรุปแล้วก็คือ พอร์ต เกษียณรวยไม่ได้เลยนะครับ พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนี้ไปไกลๆเลยนะครับ แล้วก็ มันก็เหลือแค่เก็งกำไร เก็งกำไรก็คือถ้าเล่น short ได้ก็เล่น short อย่างเดียวเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็แนะนำเพื่อนๆไว้ประมาณเท่านี้ ถ้าอิตาเลียนไทยนะครับ อยู่ในกลุ่มของหุ้นที่เราสามารถ short ได้เราก็ short sell นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ด้วย เอฟ เอ ที เอ นะครับ โดยใช้หุ้น ไอ ที ดี เนี่ยอิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับ Development เนี่ยครับ ซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นกรณีศึกษา Case Study หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการนะครับไฮบริดนะครับ การศึกษาแนวผสมผสานเราต่อยอดพัฒนานะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขที่ได้รับฟัง แล้วก็รวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ